ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โม อมีนาโทรขอโทษอ๋อมอรรคพันธ์ฝากคำพูดถึงคนคนเดียว งานนี้มีสะดุ้ง จากที่ก่อนหน้านี้โมอมีนาออกมาอัปเดตอาการป่วยของอ๋อมอรรคพันธ์นะคะ ซึ่งทางด้านมดดำคชาภาและก็หนุ่มกรรชัยได้ออกมาตำหนิถึงพฤติกรรมดังกล่าว บอกว่าไม่สมควรนำออกไปพูดจนทัวร์เริ่มไปลงที่โมอมีนาและจี้ให้ออกมาขอโทษ ตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ ล่าสุดนะคะ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โมเองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อข่าวดังบอกว่าตอนนี้มีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่า ค้างคาใจอะไรอยู่ไหม โมบอกว่าไม่นะคะ เพราะว่าจริงๆโมพูดคุยแล้วก็ขอโทษส่วนตัวกับพี่อ๋อมไปก่อนหน้านี้แล้ว เรามีการขอโทษในเรื่องที่เผลอพูดไปเยอะนิดนึง แต่ว่าไม่มีเจตนาที่จะไม่ดีนะคะ ด้วยความที่คิดว่าพี่ๆทราบกันอยู่แล้ว ก็เลยตอบเท่านั้นเองค่ะพอเกิดเรื่องมาเราก็คิดว่าเราก็นิ่งแล้ว แต่ว่าทุกคนออกมาขยับ โมก็คิดว่าแล้วแต่สิทธิ์ของแต่ละคนนะคะ แต่โมก็คงจะไม่ออกมาทำอะไร เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าเราได้เคลียร์หรือว่าได้ขอโทษกับคนที่เราสมควรจะเคลียร์แล้วก็ขอโทษเรียบร้อยแล้วค่ะ เราคุยกันแล้วด้วย ตอนแรกก็เครียดว่าพี่อ๋อมจะพูดอย่างนั้นจริงๆหรอ ข้อมูลจากแหล่งข่าวออกมาระบุว่าอ๋อมอรรคพันธ์นะคะ ส่งข้อความคุยกับคนใกล้ชิด ลักษณะที่ว่าโมเอาเรื่องของผมไปพูดหมดเลย ผมงงเลยว่าทำไมถึงเอาไปพูด ตอนนั้นผมอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยนะ แต่พอมีการโทรคุยกันแล้วเข้าใจว่าอ๋อ เราก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเขาไม่น่าจะพูดอะไรแบบนั้น เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดจะเสียใจโมก็เสียใจกับแค่คำพูดของคนคนเดียวที่เอาหนูไปพูดในรายการ จริงๆแล้วโมเคารพเขามากนะคะหลายครั้งมีการโทรคุยส่วนตัวกันด้วย ถ้าจะว่าอะไรโมก็น่าจะบอกหรือว่าตักเตือนเราก่อนก็ได้ค่ะ ขออนุญาตถามตรงๆว่าหมายถึงพี่หนุ่มกรรชัยหรือว่าพี่มดดำคชาภาหรือเปล่า คำพูดของพี่หนุ่มกรรชัยไม่กระเทือนความรู้สึกของโมอะไรขนาดนั้นค่ะ เพราะว่า โมเองไม่อะไรอยู่แล้ว แต่โมแค่เคารพอีกคนคนหนึ่งมากกว่า ที่โมรู้สึกก็คือ เพียงแค่คนคนหนึ่งออกมาพูด คำด่าคำที่ว่ามาถึงเราก็คือคำพูดของเขาหมดเลยนะคะ สนิทกับพี่เขาไม่คิดจะโทรไปเคลียร์ใจเลยหรอ ไม่ดีกว่าค่ะ ไม่เป็นไร โมอมีนานะคะ โทรขอโทษ อ๋อมอรรคพันธ์ ฝากคำพูดถึงคนคนเดียว งานนี้มีสะดุ้งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ